ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า สิงหาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศการคาดหมายลักษณะอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้าตั้งแต่ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคม ซึ่งในช่วงเวลานี้ได้มีการแจ้งเตือนว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ไว้ด้วยตลอดช่วง เก้าถึงสิบห้า นี้นะครับสำหรับการพยากรณ์คาดหมายอากาศสำหรับทางภาคเหนือ วันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคมคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคมคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้าถึงสิบ สิงหาคมคาดกันว่ามีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อาจมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค ส่วนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับทางภาคกลาง เก้าถึงสิบห้า สิงหาคม คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคมอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ทางภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าวันที่ เก้าถึงสิบ มีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าวันที่ เก้าถึงสิบ มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ ส่วนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนทางภาคใต้นั้น ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ สิงหาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมาก ทางตอนล่างของภาค ส่วนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก เก้าถึงสิบห้า สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง ตลอดช่วง นะครับ สำหรับการแจ้งเตือนคาดการณ์สภาพอากาศ ของประเทศไทยในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะครับ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคมครับผม พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ เก้า สิงหาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สีเหลืองหมายถึงพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนทางภาคใต้นั้น ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ กลุ่มเมฆฝนโดยอาศัยภาพถ่ายทางดาวเทียม ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดลำปาง แพร่ น่าน นครราชสีมา กาฬสินธุ์ สกลนคร จันทบุรี ปราจีนบุรี ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตกของประเทศไทยในช่วงนี้ก็มี สอง ปัจจัยนะครับ คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และหย่อมความกดอากาศต่ำ แต่ความหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นได้เคลื่อนตัวสูงขึ้นไปอยู่ทางประเทศจีนแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ประเทศไทยช่วงนี้มีฝนตกเล็กน้อย โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ เก้า สิงหาคม ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกลดลง ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง และยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนล่าง ทั้งนี้เนื่องจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมีแนวลม พัดสอบของลมฝ่ายตะวันออกและ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้ขอ และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่างขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมามีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ เก้า สิงหาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ น่านตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคตะวันออกนั้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกก็มีอุณหภูมิค่อนข้างร้อนนะครับ เลื่อนเลื่อนลงมาทางใต้ครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า สิงหาคมตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป พบว่าลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร นะครับ สำหรับมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลประจำวันที่ เก้า สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับกรุงเทพมหานครได้มีการแจ้งเตือน ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพบว่าแจ้งเตือนเป็นสีเขียวนะครับ มีเหตุการณ์ปกติครับผม ไม่มีฝนฟ้าคะนอง ในบริเวณกรุงเทพมหานคร โดยคาดว่าในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า ก็ไม่พบกลุ่มเมฆฝนในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มาวิเคราะห์โมเดลฝน โดยอาศัยข้อมูลจาก windy dot com พบว่ากลุ่มเมฆฝนที่สะสมหรือตกหนักในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาได้กระจายตัว เสียเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ มีเป็นเป็นลักษณะของกลุ่มเมฆฝนเบาบางในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา โดยพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักอยู่แถวจังหวัดนราธิวาสนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลาง แต่ก็อาจจะมีหนักอยู่แถวจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับส่วนจังหวัดอื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนทางภาคเหนือตอนบน และอีสานตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับ ตลอดทั้งสปป.ลาวในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ไม่มี ไม่มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนเลยครับผม กลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ก็จะกระจายตัวและก็ มีน้อยมากนะครับเรื่อยมาจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาประเทศไทย มีกลุ่มเมฆฝน ค่อน ที่ค่อนข้างจะปานกลางอยู่แถวจังหวัด มาดูกลุ่มเมฆฝนในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาพบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนค่อน น้อยมาก และมีเป็นหย่อมหนึ่งนะครับอยู่แถวจังหวัดทาง ภูเก็ตและจังหวัดพังงา ในลักษณะฝนปานกลางครับ ส่วนสปป.ลาวนั้นก็ไม่มีมีกลุ่มเมฆฝน โอ้ ส่วนสปป.ลาวก็มีกลุ่มเมฆฝน น้อยมากเลยนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบสี่นาฬิกาและกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ไปจนถึงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝน น้อยมากในช่วงเวลาดังกล่าว หกโมงเช้าจนถึงประมาณ สิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับผม และกลุ่มเมฆฝนก็ได้เริ่มก่อตัวและก็กระจายตัว เข้าปกคลุม ทั้งประเทศไทยและสปป.ลาว ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่สิบนะครับ โดยกลุ่มเมฆฝนที่หนาแน่น สำหรับ เวลานี้ก็คือ อยู่ทางภาคใต้ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับ หนาแน่นอยู่แถวจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานี สงขลาพัทลุง สตูล สตูลตรัง ส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนปานกลาง แต่ทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากครับผมในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกลุ่มเมฆฝน ปานกลางอยู่แถวจังหวัดบึงกาฬจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี และทางภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนปานกลาง ซึ่งอาจทำให้เกิดฝนเล็กน้อยในจังหวัดตราดจันทบุรีระยอง จังหวัดสระแก้ว พอมาในช่วงเวลาประมาณ พอมาในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา กลุ่มเมฆฝน ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดทั้งภาคกลาง ก็ยังมี ในปริมาณที่เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับบางพื้นที่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลย สำหรับทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ส่วนทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝน ที่คาดว่าจะ ตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนัก อยู่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับไล่ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนค่อนข้างหนักได้แก่จังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานี สงขลาจังหวัดสตูล จังหวัด กระบี่จังหวัดตรัง ตลอดทั้งจังหวัดพังงา นะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมสปป.ลาว สปป.ลาวมีกลุ่มเมฆฝน เล็กน้อยจนถึงปานกลางปกคลุมเกือบทั่วทั้งประเทศนะครับในเวลา สิบสี่นาฬิกา อาจจะทำให้เกิดฝนตกเล็กน้อย พอมาในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกากลุ่มเมฆฝนได้พัฒนาตัวและเกาะกลุ่มกันอย่างหนาแน่นนะครับ โดยเฉพาะ ทางภาคใต้ เกือบทั่วทั้งภูมิภาคเลยครับผมสำหรับทางภาคใต้ในเวลา สิบห้านาฬิกา แต่จะมีหนาแน่นและอาจจะมีฝนตกหนัก สำหรับทางภาคใต้ ในเวลา สิบห้านาฬิกา จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักได้แก่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์จังหวัด ชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดกระบี่จังหวัดสตูลจังหวัดภูเก็ตพังงา จังหวัดระนอง ส่วนทางใต้สุดนั้นได้แก่จังหวัดนราธิวาส ยะลาปัตตานีนะครับ ส่วนภาคอื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝน ค่อนข้างปานกลางครับแต่ก็จะหนาแน่นอยู่แถวจังหวัด ราชบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีอุทัยธานี ตลอดทั้งจังหวัดตาก และ รวมไปถึงจังหวัด เพชรบูรณ์และจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับผมในช่วงจัง เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนปานกลาง นะครับปกคลุมอยู่แถวจังหวัดตราด ส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ ตลอดทั้งกรุงเทพมหานครก็เช่นกันครับผม ส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝน ปานกลางปกคลุมอยู่แถวจังหวัด นคร นครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรจังหวัดทางอีสานตอนเหนือนะครับ เช่นจังหวัด เลย จังหวัด อุดรธานีจังหวัดขอนแก่น จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬครับผมในเวลา สิบห้านาฬิกา พอมาในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกากลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวออกไปแล้วนะครับ ออกไปเป็นหย่อมๆและเบาบางเกือบทั่วทั้งประเทศไทยครับผม แต่ก็จะมีปานกลางอยู่แถวจังหวัดนครศรีธรรมราชไล่ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในจังหวัดดังกล่าวโดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่าง เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ ในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา นะครับผม เนื่องจากอาจจะมีฝนฟ้าคะนอง หรืออาจจะมีฝนตกหนัก ในบางพื้นที่และอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับผม ส่วนในเวลา สิบแปดนาฬิกาภาคใต้ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ปานกลางจนถึงหนักได้แก่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สำหรับประเทศไทยจังหวัดอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อย โดยเฉพาะทาง ภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนเบาบางมากนะครับในเวลานี้ ส่วนภาคเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝน ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลาง ตลอดทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝนที่เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดนระหว่างสปป.ลาวนะครับ ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผม ตลอดทั้งประเทศลาวในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับ พอมาดูในโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ สิบ ได้มีการตรวจพบว่า ประเทศไทย มีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากเลยครับผม แต่ก็จะมีหนาแน่นอยู่แถวจังหวัด สมุทรปราการ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ สิบ ส่วนกรุงเทพมหานคร นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับผมในเวลาดังกล่าว ตลอดทั้งภาคตะวันออกก็อาจจะมีอยู่แถวจังหวัด ฉะเชิงเทรา จังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ ในลักษณะฝน เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ ส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝน กลุ่มหนึ่งที่เชื่อมต่อมาจากสปป.ลาวนะครับ คาดว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนัก ได้แก่จังหวัด นครพนมตอนเหนือ จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคายครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้น คาดการณ์ว่าอยู่ในแขวงบริคำไซนะครับ อาจจะมีฝนตก ตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักครับ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกา สรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ วันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน ตาก กำแพงเพชร และจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดหนองคายและบึงกาฬ ส่วนทางภาคกลางนั้นมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมาก ในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับผม ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดกระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม สำหรับลักษณะ โดยภาพรวมของสภาพอากาศในช่วงนี้ ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับ มีฝนตก เล็กน้อย และมีอากาศอบอ้าวเนื่องจาก มีเมฆปกคลุมใน เป็นเมฆชั้นสูงนะครับผม ซึ่งทำให้ เกิดภาวะอากาศอบอ้าว และอาจจะมีฝนฟ้าคะนองหรือพายุ เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นะครับผมในช่วงนี้ โดยสภาพทั่วไปประเทศไทยก็จะมีฝนฟ้าคะนองในช่วง ระหว่างบ่ายถึงค่ำนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเพิ่มมากเพิ่ม ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่มีการสัญจรไปมาในช่วง วันหยุดยาวนี้ หรือไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ในช่วงบ่ายถึงค่ำก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง ด้วยนะครับ อาจจะมีพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง และ อาจจะมีพื้นที่ฝนตกหนักครับผม แต่ส่วนใหญ่ดูจากโมเดลฝนแล้ว ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง มีฝนค่อนข้างเล็กน้อยครับผม ฝนจะมากอยู่แถวทางจังหวัด ทางภาคใต้นะครับ สำหรับวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม